และจากนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่าน้ำตาลหมด ไม่ทราบว่าคุณพอจะมีน้ำตาลให้หน่อยไหม
เราพยายามจะถ่ายรูปกันตรงนี้
เฮ้ ภาพเด็ดกับเพื่อนบ้านหลังถัดไปวุ่นวายซะจริงนะนายเนี่ย เชส
อ๋อ เฮ้ย ไปพ้นไปพ้นไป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 พ้น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้โห ฮัลโหลอ้าวบอดี้ลิสใช่เรากำลังเตรียมงานฉลองวันเกิดของโอ้
จอห์นคะยังอยู่ไหมอ่ะ
เขายังอยู่สมองไม่อยู่แต่ตัวอยู่
โอ้
เฮ้ย
วันนี้อีกครั้งเพื่อนบ้านคุณต้องไม่เชื่อว่าผมเจออะไรใต้อ่างล้างจานถุงน้ำตาลถุงเก่านะครับ <laughs> เลยคิดว่าคงไม่ต้องใช้น้ำตาลของคุณ รูปถ่ายครอบครัวของคุณไปถึงไหนแล้วล่ะครับ
โอ้โห
เฮ้ย เยี่ย ที่บอกว่าไม่ต้องกลับมาอีกไม่เข้าใจหรือยังไง ถ้าฉันดูโหดร้ายไปสำหรับคุณที่จะไม่ได้เห็นนอร์มอลอีก เชื่อผมมันจำเป็นที่ต้องทำ
โอ้ไม่ จู่ๆก็เกิดคันจมูกขึ้นมา โทษที
ชีส เฮ้ยดูมันกรมอุตุรายงานว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งอุณหภูมิ 18 องศา
พูดมาชี้สิพักพวก
ก็ยังพูดว่าชีสอยู่ไม่ได้ขยับปากเลยสักนิด ไม่ขอออกความ